เอามาแล้วแฮร์รี่แม็กไกวเออร์โอ้โห โป่งเข้าไปอย่างนั้นเลยวะ เย็ดเค เอาว่ะแม็กไกวร์กูมาแล้วมงกดลงพื้นไม่ต้องเซฟถ้าเซฟไปมือแตกมาแล้วครับผม 1-0 จากการมงของแม็กไกวร์โคตรโหดเลย กดเลข 5 ให้แม็กไกวร์มาดิกดเลข 5 มาดิกดมาโอ้โหนาทีบาปด้วยเอาละโอนาน่าต้องพึ่งเองแล้วว่ะนาทีบาปแมนยูจะได้ 3 หรือได้ 1 ขึ้นอยู่กับโอนาน่าแล้วเอา โอนาน่าเซฟได้เอาว่ะเอาเจ็ดเคเอาว่ะตึงว่ะตึงต่อเนื่องแล้วมาดิมาดิยิงมาดิมึงยิงมามึงยิงมามึงยิงผ่านกูได้มึงยิงมา เอาว่ะเอาเย้โอนาน่าเซฟนาทีบาปทำให้แมนยูคว้า3คะแนนเต็มไปเป็นที่เรียบร้อย ไหนขอเสียงกองแช่งน้อนน้อนหนูหนูหน่อยเด้ขอเสียงหน่อยเด้ รู้นะคิดอะไรอยู่กับ <laughs> หลอกให้นอนดึกฟรีอีกแล้วอ่ะ นะครับผม <laughs> เซฟโคตรสวยนะฮะปัดมือเดียวนะครับผมเทพโชว์ไปเลยกด24ให้โอนาน่ามาดิกด24มาดิกดมาจบเกมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับเปิดบ้านนะฮะชนะ เอฟซี โคเปนเฮเก้นไป 1-0 แบบน่ารักน่ารักนะฮะ3คะแนนแบบหล่อๆนะครับผมนะจากการทำประตูของแฮร์รี่แม็กควาย ที่บอกแล้วนะครับ เอฟซี โคเปนเฮเก้นเนี่ยพี่ไม่เคยมองว่าเป็นสิงโตเลยพี่มองว่าเป็นแมวแมวน้ำเงินนะฮะแค่เกาคางเนี่ยเมียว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 ก็เชื่องแล้วนะครับผม <laughs> 3แต้มแบบอร่อยอร่อยนะฮะพี่บอกแล้วไงนัดนี้กูไม่สนใจหรอกกูจะเอากูหิวกูจะเอา3แต้มนะฮะกูจะเอาชัยกูจะเอาชัยชนะนัดนี้มันของกูนะครับฉะนั้นมันก็ของพวกเราครับทุกคนนะฮะแมนยูเปิดขุมนรกเนี่ยเปิดขุมนรกเนี่ยตบดิ้นเลยนะครับผม นี่ชนะเยอะอ่ะชนะน้อยเนี่ยมันก็ชนะเหมือนกันถ้าจะไปชนะเยอะนะไปยิงเยอะๆเนี่ยเดี๋ยวมันจะไม่มันนะไอคนที่มันแอบเชียร์เราอยู่เนี่ยเดี๋ยวมันจะไม่หนุกเข้าใจเปล่านะเดี๋ยวมันจะไม่ตื่นเต้นนะครับเดี๋ยวถ้าไปยิงยงยิงเยอะนะฮะ 3-4 เม็ดเลยเนี่ยนะเดี๋ยวมันจะไม่มีเพื่อนดูนะเว้ยเด็กผีเดี๋ยวเอกยังเหงานะฮะดูอยู่ทีมเดียวนะฮะแต่ถ้าอย่างเงี้ยลากไปฮะ1เม็ดเนี่ยจนถึงนาทีบาปเนี่ยและให้เขาได้จุดโทษเนี่ยนะ มันจะได้แบบว่ามีเพื่อนมาแอบดู <laughs> มีเพื่อนมาแอบดูนะฮะแล้วก็เฮ้ยโห โอนาน่าแล้วก็บอกมึงเซฟนี่นะ ไอ้ใครที่เคยด่าโอนาน่าไว้นะเว้ยนัดนี้มึงชาบูนะเว้ยชาบูบูชาเลยนะ รวมทั้งแฮร์รี่แม็กไกวเออร์เนี่ยแม็กไกวโอนาน่าเนี่ยเองบูชาชาบูศรัทธามันด้วยนะ ต่อจากนี้ความมั่นใจแม่งมาแล้วว่ะต่อจากนี้เกมรับแมนยูเนี่ยจะนั่นปึกนะแข็งแป๊กนะครับผม <laughs> แข็งยังไงหินภูผานะครับดังนั้นโอนาน่า3นัดเนี่ยเล่นดีทุกนัดเลยนะ แล้วเราชนะ 3 นัดรวดนะ ว่าจะเป็นเกมเบรนท์ฟอร์ดเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดนะฮะ แล้วนัดนี้นะครับ เจอกับแมวน้ำเงิน FC โคเปนเฮเกนนะครับ ถึงแม้อาจจะชนะไม่สวยมาก แต่กูตบแม่งเรียบเลยว่ะ <laughs> วันนี้นี่เดินแบบหล่อๆเลย ใส่เสื้อแมนยูนี่เดินหล่อๆแบบเฉิดฉายนะ วันนี้หล่อๆเลยนะ แล้วเดิมนะ เจอเด็กลิเวอร์พูลนะครับ ทีมงานที่โรงเรียนเนี่ยถามเลยนะ เฮ้ย เพื่อนเมื่อวานแม่งมีเตะเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกอ่ะเพื่อนเตะถ้วยอะไรเพื่อนเตะถ้วยอะไรครับ เพื่อนเตะถ้วยอะไรนะทำไมไม่มีเตะเลยอ่ะเมื่อคืนอ่ะแมนยูมีเตะแต่ทีมนายเราหาไม่เจอเลยอ่ะนายเตะถ้วยอะไรวะ <laughs> ตามหาลิเวอร์พูลหน่อยทุกคนว่าเตะถ้วยอะไรเตะถ้วยอะไรจะได้ตามไปเชียร์ด้วย <laughs> ไหนขอเสียงเด็กลิเวอร์พูลที่เตะถ้วยเล็กหน่อยเด้ ขอเสียงหน่อยเด้เตะถ้วยไหนอยู่วะ <laughs> เราได้3คะแนนครับนะฮะก็สบายใจสบายตัวสบายกระเป๋านะครับ3แต้มเนี่ยใส่เป๋าเหมือนเดิม ทางแม่งก็เปิดแล้ว เริ่มสดใสแล้วนะต่ออย่างเงี้ยเราจะลากยาวๆนะยูจะตบอีกนัดด้วย เอฟซี โคเปนเฮเก้นนะกูจะตบอีกนัดที่บ้านแม่งเลยนะครับรวมทั้งไอกาลากะโหลกด้วยนะมึงเตรียมรอไว้เลยกูล่อมึงแน่รวมทั้งเสือใต้ไปเยี่ยมมิวนิกเนี่ยนะไม่ใช่เสือเหมือนกันกูก็มองเป็นแมวกูก็จะเปิดบ้านรอเอาคืนรอล่อมึงด้วยเตรียมตัวไว้เลย <laughs> จัดไป